ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับใหม่พัชรีกว่าสิเป็นใหม่พัชรีในมือนี้7ปีที่แล้วพี่น้องครับผมเคยนอนข้างถนนลั่นทดลั่นทดและใหม่พัชรีฝากข้อคิดมาว่าถ้าคิดจะเดินเส้นทางสายนี้จงอย่าหยุดพัฒนาตัวเองและอย่าหยุดเรียนรู้และที่สำคัญพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยตุกติกหน่อยออกมาชื่นชมสีภรรยามุมน่ารักน่ารักจนบอกว่าเขินแท้เจ้าคือเก่งคักแท้เรื่องราวมันเป็นแบบใดนอปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียรานะครับบุ้ยพี่น้องครับผมต้องบอกถึงเลยสำหรับใหม่พัชรีนะครับนี่คือศิลปินที่มีชื่อเสียงและมีกระแสอยู่ตอนนี้แต่หูบ่พี่น้องครับผมกว่าจะมาถึงวันนี้7ปีที่แล้วนางเคยนอนกลางดินกินกลางทราย กว่าสิมาหอดมือนี้มันฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายอย่างพี่น้องครับนางก็เลยฝากข้อคิดมาไม่ได้ฝากข้อคิดดีๆมาถึงสุขุสุขคนว่าถ้าเกิดเธอคิดจะเดินเส้นทางสายนี้อย่ายอมแพ้อย่าหยุดพัฒนาเจ้าของพี่น้องครับเอาเรื่องราวเป็นแบบใดเดี๋ยวนุ่มเจระบอกสู่ฟังแบบละเอียดอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับพร้อมทิ้งท้ายกับขอบความหวานๆจากตุกติกน้อยว่าถึงแฟนสาวใหม่พัชรีได้น่ารักน่ารักพี่น้องครับแต่เอาเริ่มต้นจากใหม่พัชรีก่อนกันแล้วกันนะฮะเพื่อนบอกว่าจังซี่ ใหม่พัชรีบอกว่า ใส่เฟซใส่เพจใส่มือถือให้มีประโยชน์ที่สุด ทำงานสายนี้โปรโมตตัวของให้เยอะๆอย่าไปย่านว่าคนอื่นสิมองเฮาจังใดโพสต์ลงไปอัดลงไปคลิปนั่นน่ะคนที่รักเราเขาพร้อมจะสนับสนุนเราเต็มที่ คนที่อิจฉากสิเว้าแต่พื้นเฮา อย่าไปให้ค่าคนพวกนี้อย่ารอให้แต่ค่ายหรือว่าวงหรือว่าคนอื่นแชร์ผลงานตัวเองรีบผลักดันเรา หรือว่าผลักดันเฮา ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใครเริ่มต้นที่ตัวเองเสมอจงมีพลังถ้าจะเดินบนเส้นทางสายนี้อันนี้ขอความมีดอกจันเลยดอกจันแห้งๆถ้าคิดจะเดินบนเส้นทางสายนี้อย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แต่จงพร้อมเรียนรู้เสมอเอ้าลุยนี่คือเรื่องราวที่ใหม่พัชรีโพสต์ไว้เล่าไว้พี่น้องครับแต่บัดที่นี่มาสะดุดมองนี่พี่น้องครับรูปของเพื่อนอาเห็นบอเห็นรูปนี่ไหม ป๊าด ถ้าเกิดแมันบ่รู้จักว่าเป็นใหม่พัชรีเนี่ยข่อยคงสิเรียกแบบตำรวจหรือสหรือว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆนี่มาเอิ้นเอาเราได้นี่ รูปนี้เมื่อ7ปีที่แล้วนอนตรงถนนทางเท้าในกทม ก็คือนอนบนฟุตบาทนั่นเองพี่น้องครับ มีเสื่อมีพัดมีสาดเนาะแล้วก็มีผ้าห่มน้อยๆมีกองเข่าที่กินแล้ว แต่ว่าลาวคือดำครับแท้พี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวว่าข่อยบูลลี่เจ้าเด้อ ใหม่พัชรี ข่อยเบิ่งตามรูปนะฮะ อาจสิว่ากล้องสมัยนั้นอาจสิบ่ได้มีการปรับแอปขาวผิวขาวหยังก็ว่ากันไปพี่น้องครับ เอา ต่อเนื่องเลยนะฮะ สำหรับบัดที่นี่ตุ๊กติ๊กน้อยพี่น้องครับผมก็โอ้ยน่ารักแฮงอันนี้ก็ได้ ตุ๊กติ๊กน้อยว่าจังซี่พี่น้องครับผม ตอนเจอกันผู้แหล่ๆ ปากแว่ๆ เสื้อผ้ากะเก่าๆ พุยๆ ดำๆ แต่งโตกะบ่เป็น อะไรคือเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ เธอบ่ฮู้จัก แต่ข่อยกะฮักและหวังดีกับเจ้า และชื่นชอบที่เจ้าเป็นเจ้า เธอคือผู้หญิงที่ขยันและให้ร้ายคนอื่นไม่เป็น บางสิ่งบางอย่างเจ้าบ่ทันคน เว้าโป๊กๆ เพื่อให้คนหัวเราะ แต่บางครั้งคนก็เอาเจ้าไปนินทา เพราะใหม่พัชรีนางโง่เนาะ นี่คือสิ่งที่ลาวบอกพี่น้องครับ แต่รู้ไหม เจ้าคือคนที่จริงใจกับเพื่อนร่วมสายงานเจ้าที่สุดละ ใหม่พัชรี อีมอย เอา นี่คือมุมน่ารักของทั้งสองคนพี่น้องครับ แล้วก็เห็นการจับมือกันอย่างแน่น เห็นการต่อสู้กันอย่างแน่นของใหม่พัชรีและตุ๊กติ๊กน้อยพี่น้องครับ ข่อยยังชื่นชมเสมอกับความรักของทั้งสองคนนี้ ผัวเฮ็ดเมียสร้าง เมียหาบผัวสร้าง อิหยังก็ว่ากันไป ผัวหาบเมียคอน อิหยังก็ว่ากันไปพี่น้องครับผม มันดีไปหมด ก็ขอให้รักกันแล้วก็อยู่นำกันแบบนี้ไปโดนๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคู่ทุกคนได้ โดยเฉพาะคนที่คิดสิเดินทางสายศิลปินแบบใหม่พัชรี เบิ่งไว้ว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรา สักมื้อหนึ่งต้องฮอดมื้อของเฮา อย่าหยุดพัฒนาเจ้าของ แล้วก็อย่ายอมแพ้กันแล้วกันนะครับ รวมถึงตัวหนุ่มจิระพร้อม <laughs> เห็นรายการมานี่ข่อยกันบางเทื่อข่อยกะท้อนี่ข่อยกะเมื่อยเด้อพี่น้องครับ ถืกด่าแน่ ถืกเว้าให้แน่ กว่าสิมีคนเบิ่งแน่ก็ว่ากันไป เอ้า เฮ็ดกันไป สร้างกันไปพี่น้องครับผม อันใดที่เฮามีความสุขก็เฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เช่นเดียวกันนะฮะ หมู่เจ้าเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนพี่น้องครับผม ในการต่อยอดเฮา ในการสร้างสรรค์กับหมู่เฮานะครับ โดยการกดหัวใจ กดไลค์ และกดแชร์ รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องจิระเล่น เพื่อเป็นแฮงใจให้ข่อยแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล่าหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามา สิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ